นี่ครับ บรรยากาศหาปลาเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ ลงไปพุ้นน้ำลึกเนาะ ไสครับปลาน่ะ
บ่ทันได้
บ่ทันได้ หัวกะมาเนาะ เออ ครับ เบิ่งยกสะดุ้งนะครับ โอ้ เมื่อคืนนี่ปลาจั่งใดเนาะ มาหลายบ่ครับ เมื่อคืนนี่ปลาขึ้นหลายบ่ โอ้ น้ำเพิ่งมาเนาะ ปลาบ่ทันได้มาปานใดครับ เพราะว่าแม่นอัน น้ำมาเมื่อคืนนี่ปลาขึ้นหลายเมื่อคืนนี่ อยู่นี่แหละ <laughs> ก็เลยขี่มาเบิ่งนะครับ โอ้ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นนำกันครับพี่น้องบัดนี้ น้ำมา น้ำเพิ่งมาฮอดนะครับ ปลาเลยบ่ทันได้ขึ้นปานใดนะครับ พี่น้องครับ ครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงครับพี่น้อง เผาปลา <laughs> ได้บ่ครับ ได้บ่
บ่
โอ้ บ่ค่อยได้เนาะ ปลาขาวน้อย อ๋อ พอได้กินเที่ยงอยู่ โอ้ บรรยากาศนะครับนี่ ได้บ่ครับ
สองสามตัว
โซ่แน่ <laughs> ใส่ครับ ใส่ โอ้ นี่นี่นี่ครับ
ปลากดตัวหนึ่ง
ปลากดตัวหนึ่ง ปลาขาว ปลาขาว <laughs> พอดีมันหมานนะครับ หัวก็มาฮอดบ่แม่ โอ้ ครับ เอา ใต้สะพาน ปกติปลามันขึ้นหลายเด้เนาะ แสดงว่าน้ำมันหัวกะมานี่ ปลาเลยบ่ทันได้มาปานใดครับ ซึบ เอ้ย แน่นอน <laughs> แน่นอน แน่นอนครับ มื้อนี้เฮานำบรรยากาศนะครับ การหาปลา การหาปลาช่วงฤดูกาลฝนตกนะครับ พี่น้องครับ <laughs> มาเบิ่ง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องนี่ เอ้ย บรรยากาศเป็นตาม่วนนะครับเนาะ คันได้หลายกว่านี้แฮงม่วนกว่านี้นะครับเนาะ ปลาบ่ทันขึ้นเนาะครับเนาะ โอ้ <laughs> เอ้า ว่าเป็นผู้ใด <laughs> โอ้ ครับ ครับ มาแต่เหิงแล้วบ่ครับนั่น บ่ โอ้ <laughs> โอ้ ไกลโพด ไกลโพด <laughs> พ้อคนรู้จักนะครับ มาหาปลาช่วงฤดูน้ำฝน ช่วงฤดูฝนนะครับ ปลาก็ขึ้น นี่ เป็นไงครับทั้งพี่
โอ้ย มันบ่ได้ ปลาขาวๆ ก่อนแน่
โอ้ เนี่ยครับ นี่ครับ หมาน หมาน ผมขอถ่ายรูปเนี่ยนะครับ เดี๋ยว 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 ผมขอถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว โชว์ปลากดนะครับ ไอ้ อู้ นั่นแล้ว เช โอเคครับ แน่นอน แน่นอน
ปลาขาวๆ ให้ได้หรอก
แม่นบ่ <laughs> ตามไปดูครับ นี่ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้ช็อตเด็ดครับพี่น้องครับเนี่ย <laughs> โอ้ย อากาศก็หนาวเนาะ โอ้ หมานกว่าหมู่ตัวนี้ครับนี่ ครับ นี่ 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 ปลาหยัง เขาเอิ้นปลาหยังนี่
ปลากด
ปลากดนะครับเนาะ
ปลากดไง
หมานกว่าหมู่ครับ โอ้ ทางพุ้นลากเลยบ่ทางนั้น โอ้ ทางพี้ก็หมานคือกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ นี่เด้ นี่เด้ ได้คือกันครับนี่ ได้คือกันครับพี่น้องครับ
แก้จะประมงนี่ขึ้นมา
<laughs>
เดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวสิเก็บ
มาแต่เช้าพุ้นบ่ครับนี่ โอ้ หากะมาเมื่อหัน โอ้ แต่ว่าแน่นอนอีหลีเนาะ
จับแบกไว้ซื่อ หันหลัง
ไปครับ ย่างลงไปเบิ่งทางพุ้นนำกันครับพี่น้องครับนะ โอ้ แน่นอน แน่นอน ทางนั้น ลงมาบ่ ลงมาบ่ <laughs> แม่นบ่ครับ มาเรื่อยๆ เนาะ เฮ็ดจังไดครับบัดนี้ กวาดบ่
โอเค โอเค
กวาดคือเก่าบ่
แม่น แม่นแล้ว
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว สิถ่าลุ้นก่อน
ถ่ายจะเข้า ถ่ายจะเข้า
ครับ ครับ ใส่ว่างหัน ใส่ว่างหัน คือว่างหัน คือเห็นนั่นยกมาหลายอยู่วะ
ที่เราเกิดรถที่ขึ้นหา ไม่ยากใช่ไหม
โอ้ โอ้ กำลังลังมานะครับ
ไลฟ์สดบ่ครับนี่
บ่ บ่ ผมถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปเอาลงยูทูบครับผม เอามันเศร้าตกแล้วเนาะ ย่านกล้องเปียก ย่านฝน ครับ เดี๋ยวถ่าลุ้นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิยกขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ ถ่าลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ ตับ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 อยู่ เบิ่งกันนะ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ยกเบิ่งกันนะ ของไผน้อนี่ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ขาว แน่นอน แน่นอน ถุงใหญ่นี่บ่
ถุงใหญ่เพิ่นเหรอ
โอ้ นี่นะครับ เปิด เพิ่นกวาดขึ้นมาว่าหั่นเนาะ หลายรอบเลยเด้นี่เนาะ นี่ครับ ครับผม ทีมงานสายล่าตัวนี้ โอ้ย น้ำมาใหม่เนาะ น้ำแดงจังซี่นี่ น้ำแดงจังซี่นี่บ่พลาดครับ น้ำแดงจังซี่พี่น้องครับ นี่บ่พลาดแน่นอน ปลาใหญ่ขึ้นมาโซ่เนี่ยครับ บรรยากาศนะครับ หาปลามื้อนี้ครับ พี่น้องครับ ฝนตกเมื่อคืน พายุเข้า น้ำมาครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาก็มาคือกัน <laughs> นี่ครับ บรรยากาศแฟนๆ เบิ่งยืนลุ้นอยู่อันเทิงสะพานนะครับ พี่น้องครับ ฝนกำลังสิมาอีกแล้ว มืดตั้งเข้ามาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ ชึบ บ่มีหอยบ่ หือหาเก็บหอย
บ่ค่อยมีเลย
<laughs> บ่ได้ปลานำเขาก็สิหาเก็บหอยนี่ล่ะเจ้าของ <laughs> หอยบ่มีเลยนะครับเนาะ มีหยังน้ำลึก ปลาบ่ครับ ปลาบ่ โอ้ ว่าแม่นโดดเอาปลาเนาะว่าหั่น ไงครับทั้งพี่
โอ้ย บ่มาถึงออกสื่อบ่ปานใดเลย
บ่ โอ้ <laughs> ใสๆ ครับ ได้บ่ครับเนี่ย โอ้ ลอยไปตามน้ำเลยแม่นบ่
ลอยไปน้ำน้ำเลยแหละ
มีผู้ใดได้ตัวใหญ่ตัวช็อตเด็ดไปเนาะ
ตายดอก
อ๋อ
ปลาสวอกสวายบ่ทันเลย
เริ่มมันจะมาจากหืนก็ไปตลาดเนี่ย มาส่งผืนหมด
เอามากวาดเอาเลยบ่
อยู่มาหลาย
โอ้ แน่นอน แน่นอน
มา มาดิ นี่บ่
นะครับ พี่น้องก่อนนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ